พออยู่ในช่วงนี้เราจะต้องปรับปรับปรุงต้น นะพอเราให้น้ำให้อะไรเสร็จแล้วก็มีปุ๋ยมีการฉีดพ่นยาแล้วก็มีการให้ทางดินด้วยครับ
อืมก็ถือว่านี่อุดไปสองสองรอยละ
ใช่
รอยรั่วสองรอยรอยแรกเรื่องความเค็มรอยที่สองเรื่องการไปกระตุ้นใบอ่าไปกระตุ้นใบให้เรียกว่ากระทุ้งใบเนาะ
การแตกค่ะ ไปกระตุ้นใบ ค่ะ
ครับผม
ไอเวอร์แพนก็ไปช่วยกระทุ้งใบถ้าคนโบราณแถวเมืองนนท์ก็พูดว่าไปกระทุ้งใบนะครับให้ใบมันออก
ค่ะ
ครับ
หรือว่ามันมันมันดวงสมพงษ์
อืม ปกติแล้วเนี่ยกิโลเท่าไหร่นะคะพี่ที่เนี่ย ทุเรียนนนท์นะคะ
พันสามครับ
น่ะ
ครับแต่ปีที่ปีปีที่แล้วพันห้าออกจากสวน
กิโล <chuckles> อืม
เหรอครับ
ครับ
แล้วปีนี้เนี่ยมันลดราคาเหรอครับเพราะ
อืม
ก็คือหมายความว่าสวนอื่นก็เริ่มมีผลผลิตมาบ้าง
โควิดเหรอฮะ
และเราก็อยากให้ อ่าผู้บริโภคเนี่ย มีโอกาสที่ได้กินเงิน อ่า
ได้สัมผัสได้สัมผัส
ถ้าปีหน้าเยอะๆพี่ว่าเหลือเท่าไหร่คะกิโลละ
ก็ลดลงมาอีกครับก็ลดลงมาตามปริมาณเลยครับครับ
นั่นนะ อืม
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าขึ้นชื่อมาก อันนี้ก็ต้องบอกว่าทำไมวันนี้เราถึงอยากมาจังเลยอ่ะ เพราะว่าไม่เหมือนที่อื่นนะคะ ทุเรียนที่นี่ขึ้นชื่อแล้วก็แพงมากด้วยเนาะ เราก็เลยว่า เราต้องมาแล้ว เราต้องให้เห็น
ต้องมา
เราต้องรู้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างในสวนทุเรียนที่นี่นะคะ
พี่ พี่สำเริงครับแล้วเวลาที่พี่สำเริงใช้เนี่ย ใช้ยังไงครับวิธีการใช้เวอร์แพนน่ะ
ก็ส่วนมากก็ในส่วนของผสมทางทางดินก็จะใส่ในถังแล้วก็มีสปริงเกอร์ออกมาแล้วก็ในช่วงที่ว่างเราก็จะมีปั๊มเป็นปั๊มที่ลากสายสามารถเดินฉีดได้เพราะพื้นที่เราสี่ไร่เนี่ยสามารถที่ ทำงานเองก็ได้แล้วก็ฉีดพ่นได้
ดูพี่เขาเขาเรียกอะไรละเมียดละไมในการที่ในการที่ทำสวนมากเลยเนาะ คือเป็นเพราะว่าต้นไม้เขาก็มีชีวิตด้วยใช่ไหมคะพี่ แล้วพี่ก็รักด้วยเนาะรักกัน
คือ คือ เหมือนเราต้องใส่ใจเขา
ค่ะ
ดูเขาลึกมากกว่าที่เห็นครับพอเราเห็นปุ๊บเราต้องดูให้ลึกมากกว่านั้น
อืม ค่ะ
แล้วก็ ถ้าเราดู ปลูกเขาไปปล่อยเราก็จะได้เขาแบบนั้นแต่ถ้าเราดูเขาละเอียดลงมาละเอียดให้ความใจเราก็จะได้อะไร
อ่าค่ะ แล้วก็
อย่างอื่นเขาเข้ามาเยอะ
เนี่ยค่ะ ที่อยากจะถามพี่ค่ะ
ครับผม
ตัวเนี้ย
ครับผม
เนี่ยค่ะ ที่พี่ติดวันที่ไว้นี่คือวันอะไรคะเนี่ยวันเนี้ย
คือ วันที่ผสมดอกครับ
อ๋อค่ะ
ครับทุเรียนวันที่ดอกบาน บานเสร็จแล้วเราผสม
อ๋อ หางแย้
นะผสมผสมหรือปัดดอก
ปัดดอก อ่าอ่าอ่า
คือปัดดอกแล้วพออีกวันเราจะเริ่มนับหนึ่ง นับหนึ่งคือเขาได้มีการผสมแล้วเป็นเป็นลูกแล้ว
อ๋อ นั่นหมายถึงร้อยยี่สิบวันหลังจากนั้นเหรอคะ
ครับ พอเริ่มหนึ่งกุมภาเนี่ยร้อยยี่สิบวันหลังจากนั้นโดยประมาณ
ค่ะ
ครับ หมอนทองก้านยาวก็ประมาณร้อยถึงร้อยสิบวัน
ค่ะ
พวงมณีก็แปดสิบห้าถึงเก้าสิบวัน
เนี่ยดูสิเห็นไหมคะ
ครับ
พี่เขาติดวันอย่างนี้ไว้เลยนะ แล้วก็นับวัน
ครับแล้วเรา
นับเลยเอาให้ชัวร์เลยแก่จัดอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ครับ เราจะ
อย่างนั้นอ๋อ
ใช่เราจะ ตัวนี้เราจะประมาณการได้ว่าทุเรียนเรากี่วันแล้ว แล้วเราก็ต้องดูถึง
อ๋อ
สภาพแวดล้อมด้วย
ค่ะ
ถ้าอากาศร้อนมากเนี่ยร้อยสิบวันต้องตัดแล้ว
อ่าไม่งั้นเดี๋ยวจะร่วงก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ แต่ถ้าฝนตกอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเขาต้องเลื่อนไปเยอะเพราะว่าเขายังมีความสมบูรณ์อยู่
อืม อ่า ค่ะ
ครับวันนี้เราเพราะฉะนั้นมาที่นี่ไม่ต้องกลัวว่าทุเรียนอ่อน
อ๋อ
พอหลุดจากนี้ไปก็หล่นจากหล่นจาก
เดี๋ยว ยู ซี ไอ จองเห็นไหมเนี่ยพี่ก็จะมีป้ายจองหมดเลยนะใครจองไว้บ้างอย่าง
อ่าหล่นจากถุงแล้วครับ ครับ
ไอ้นี่ดิ
เงี้ยค่ะใช่ค่ะ
เออแล้วตอนพี่ใช้อ่ะอัตราส่วนใช้ยังไงครับที่พี่ใช้ทั้งแบบ
ค่ะ
จำนวน
ใช้กับอะไรบ้างพี่ใช้ยังไงบ้างทางดินทางใบอย่างเงี้ยค่ะพี่ใช้
ใช้กับอะไรบ้าง
ก็
ยังไงบ้างคะ
ผสมใส่ถังอะครับ
ครับถังนั่นกี่ลิตรครับ
ค่ะ
พันลิตร
พันลิตร
พันลิตรก็หนึ่ง
ครับ
อ่า
ซองเลย
ครับผมใช้เป็นสปริงเกอร์
อ๋อสปริงเกอร์
อ๋ออ๋อใช้
ทางดิน
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นถังพ่นนี่ถังสองร้อยลิตร
สองร้อยลิตร
ครับ
อ๋อเป็น
ผสมตามสัดส่วนแล้วก็ไปลากสายหมดไปก็ได้ครบแล้วก็ไปลากต่อครับ
อ๋อ อ๋อเพราะว่า
อ๋อ
คือว่าไป
มีมีเครื่องพ่นมีมีสายพ่น
เต็มที่ครับเขาได้แล้วก็หยับหยับไป
ก็หมายถึงว่าพี่ใช้ทั้งทางดินด้วยใช้ทางใบด้วยผสมกันเลยอ๋อ
ใช่ครับคือทางใบก็เว้นช่วงสักสิบวันสิบห้าวัน
ค่ะ ค่ะ
ทางดินก็ใช้บ่อยครับผม
อ๋อ